วันนี้เบลล่าจะพามาชม Xpander Cross นะคะ สีเทาดำคันนี้ค่ะ และคันนี้นะคะเป็น HEV ค่ะ หรือว่า Hybrid นั่นเองนะคะ เดี๋ยวมาชมกันค่ะ ว่าคันนี้นะคะ ลูกค้าให้เบลล่าใส่ออปชั่นเจ๋งๆ อะไรเข้าไปในคันนี้ให้บ้าง ตัวโลโก้ของ Xpander Cross นะคะ Xpander Cross สีดำเงาค่ะที่หน้าฝากระโปรงนะคะ บ่งบอกค่ะว่าเขาเป็น Xpander ค่ะ และคันนี้ค่ะยังมาพร้อมกับกล้อง 360 องศานะคะ ใส่ออปชันนี้เข้าไปให้กับลูกค้าด้วยค่ะ จะมีตัวกล้องที่ด้านหน้าตรงใต้โลโก้ตรงนี้นะคะ แล้วก็ด้านข้างกระจกมองข้างทั้งสองข้างเลยค่ะ จะมีกล้อง 360 องศาตรงนี้มาให้ด้วย แล้วตัวกระจกมองข้างนะคะ ก็จะมีสัญลักษณ์ไฟเลี้ยวนะคะ คิ้วกันสาดค่ะ แบบตรงรุ่นเบลล่าให้ลูกค้าเหมือนเดิมค่ะ แล้วก็มาพร้อมกับกันรอย Xpander ตรงรุ่นเลยเหมือนกัน ด้านนอกไม่ได้แต่งอะไรเลยนะคะ เดิมๆรถเขามาแบบนี้เลยค่ะ มีราวหลังคา มีคิ้วล้อมาให้แล้ว ตัวชายประตูด้านข้างมีมาให้ลูกค้าทั้งหมดแล้วค่ะ อีกหนึ่งอย่างค่ะสำหรับความปลอดภัยของคันนี้ค่ะเบลล่าให้เป็นเซ็นเซอร์ถอย 2 จุดให้กับลูกค้านะคะ เพื่อเพิ่มความปลอดภัยในการขับขี่ยิ่งขึ้นด้วย ตัวภายในเองค่ะคันนี้นะคะ จะเป็นเบาะหนังสีดำอยู่แล้วเนาะแล้วเบลล่าก็ให้เป็นตัวพรม 6D แบบเต็มคันกับลูกค้านะคะ ซึ่งคันนี้ค่ะลูกค้าเลือกเป็นสีดำด้ายดำค่ะ คุมโทนในความหรูหรากับคันนี้ค่ะพรม 6D นะคะเบลล่ามีให้ลูกค้าเลือกหลายสีเลยค่ะ ลูกค้าสามารถเลือกได้ตามใจชอบเลย แล้วก็ยังให้ตัวนี่ค่ะถาดท้ายเอาไว้วางสัมภาระวางของพวงมาลัยนะคะ เป็นดีไซน์ใหม่ค่ะ มาพร้อมกับตัว Multifunction นะคะ เพิ่มเสียงลดเสียงวิทยุค่ะ หรือแม้แต่เชื่อมต่อบลูทูธค่ะ วางสายรับสายโทรศัพท์ตรงนี้คนขับนะคะ ไม่ต้องละสายตาปลอดภัยแน่นอนค่ะในการขับขี่ และตัวหน้าจอค่ะ Android ค่ะ ขนาด 12 นิ้วกันไปเลยค่ะ เพื่อความเพลิดเพลินในการขับขี่ แล้วก็ยังรองรับระบบต่างๆของรถเข้าไปด้วย เบลล่ายังติดกล้องหน้าหรือกล้องบันทึกหน้ารถนะคะ มีทั้งด้านหน้าและด้านหลังค่ะให้กับลูกค้า และมาพร้อมกับระบบ ADAS ค่ะ ให้กับลูกค้าด้วย บอกเลยนะคะว่าคันนี้ถึงด้านนอกลูกค้าจะไม่ได้แต่งอะไรที่หวือหวา แต่ตัวรถของเขาค่ะ ก็สวยมาจากโรงงานแล้ว มีความหล่อมีความเท่มาจากโรงงานแล้วค่ะ แล้วก็ใส่เพิ่มเติมเข้าไปในส่วนของความปลอดภัยต่างๆนะคะสำหรับลูกค้าท่านไหนที่สนใจนะคะเบลล่ามีโปรโมชั่นดีๆให้กับลูกค้าทุกอาชีพเลยค่ะ ไม่ว่าอาชีพไหนลูกค้าก็สามารถซื้อรถกับเบลได้นะคะ สามารถมีรถคันนี้ไปครอบครองได้เช่นกันค่ะ เพียงแค่ลูกค้าทักมาสอบถามพูดคุยกับเบลล่าก่อนนะคะ บอกเลยว่าโปรโมชั่นดีๆมีให้เพียบ ทักมาคุยกันก่อนค่ะเบลล่าจัดให้ได้หมดเลย แล้ววันนี้เบลล่าขอไปก่อนนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับเบลล่าด้วยนะคะ เดี๋ยวมาชมกันค่ะ ว่าคันต่อไปลูกค้าจะให้เบลล่าแต่งอะไรให้ลูกค้าอีกบ้าง วันนี้ไปก่อนค่ะ บ๊ายบายค่ะ